วิวโซนิคยืนหนึ่งตลาดโปรเจคเตอร์เปิดตัว LED โปรเจคเตอร์ 2 รุ่นใหม่รองรับการใช้งานภายในห้องประชุมชูจุดเด่นประหยัดพลังงานเป็นมิตรต่อสิ่งแวดล้อม ยังคงเดินหน้าพัฒนานวัตกรรมเทคโนโลยีค่ะ เพื่อให้ตอบโจทย์ทุกความต้องการของลูกค้ากันค่ะสำหรับวิวโซนิคค่ะ ล่าสุดเปิดตัว LED โปรเจคเตอร์ความสว่างสูง 2 รุ่นใหม่ค่ะนำโดยนายชาวฟูฮองค่ะ ผู้จัดการประจำประเทศไทย บริษัทวิวโซนิคอินเตอร์เนชั่นแนลคอร์ปอเรชั่นจำกัด และคุณณัฐภูมิผู้ชงชัย ผู้จัดการอาวุโสฝ่ายผลิตภัณฑ์ค่ะสำหรับวิวโซนิคค่ะเปิดตัว 2 รุ่นใหม่ โดยทั้ง 2 รุ่นใหม่ค่ะ มีคุณสมบัติเป็นมิตรกับสิ่งแวดล้อม มี lamp free ค่ะ สามารถลดการใช้พลังงานเกือบ 50%มีการใช้งานยาวนานกว่า 30,000 ชั่วโมง Mercury free ค่ะ ปราศจากสารปรอท และ Maintenance free ไม่ต้องบำรุงรักษาค่ะ ด้านความคมชัดของภาพค่ะ มีความคมชัดกว่ารุ่นเดิมค่ะ รวมถึงการเปิดเครื่องค่ะ ลดเวลาในการรอแสง ลดเวลาในการ cool down ก่อนจะ restart ค่ะ ซึ่งช่วยประหยัดพลังงานค่ะ ตอบสนองความต้องการภายในห้องประชุมสำนักงานได้เป็นอย่างดี ด้านการตลาดของ ViewSonic ค่ะ ยังคงเป็นแบรนด์ LED โปรเจคเตอร์อันดับหนึ่งค่ะ ในตลาดเอเชียตะวันออกเฉียงใต้ รวมทั้งในประเทศไทยค่ะ และติด top 3 ของโลก โดยในประเทศไทยที่ผ่านมาค่ะ มีส่วนแบ่งการตลาด LED โปรเจคเตอร์มากถึง 68.67%ค่ะ โดยเป็นแบรนด์ที่มีการเติบโตอย่างต่อเนื่องในตลาดโปรเจคเตอร์ค่ะ ด้วยส่วนแบ่งการตลาดที่เพิ่มขึ้นกว่า 2 เท่าค่ะ
ก็ในส่วนของตัวโปรเจคเตอร์ที่เราเปิดตัวในวันนี้นะครับ อย่างแรกเลยก็คือเทคโนโลยีที่เป็นเทคโนโลยีตัวใหม่นะครับ เป็นเทคโนโลยี LED ซึ่งมาช่วยเพิ่มอายุหลอดภาพทำให้การใช้งานเนี่ยสามารถใช้ได้ยาวนานถึง 30,000 ชั่วโมงนะครับ แล้วก็ให้สีสันที่สดใส นะครับ ใช้งานได้ มีความชัดเจนสวยงามมากกว่าโปรเจคเตอร์แบบเดิมที่เราคุ้นเคยทั่วๆไป การแสดงภาพเนี่ยรุ่นอื่นๆ รุ่นเดิมที่เราเคยใช้เราจะเห็นได้ชัดเจนว่าตัวภาพคุณภาพของสีเนี่ยอาจจะรู้สึกว่าไม่สดใสไม่ชัดเจนเท่ากับรุ่นใหม่ที่เราเปิดตัวนะครับ แล้วก็ อีกหนึ่งอย่างก็คือความรวดเร็วในการแสดงผลภาพที่โปรเจคเตอร์รุ่นใหม่ที่ใช้ LED โปรเจคเตอร์เนี่ย มีการแสดงผลภาพที่รวดเร็ว แล้วก็ชัดเจนมากกว่าเดิมครับ ถูกต้องนะครับ คือในส่วนของตัวโปรเจคเตอร์ที่เป็น LED เนี่ย หนีไม่ได้เลยก็คือการประหยัดไฟนะครับ อย่างที่เราสาธิตให้ดูก็คือความแตกต่างเนี่ยต่างกันค่อนข้างเยอะมากนะครับ ประมาณสักเกือบครึ่งหนึ่งนะครับต่างกันเยอะมาก เพราะฉะนั้นเนี่ย ที่ส่งผลชัดเจนก็คือการใช้งานที่มีการใช้งานแบบยาวนาน เราก็จะประหยัดค่าไฟที่มีการเพิ่มมากขึ้นเรื่อยๆได้ สินค้าเรามีคุณภาพที่ดีนะครับ มีการใช้งานง่าย ตอบโจทย์คุณสมบัติการใช้งานที่ผู้ใช้ ต้องการนะครับ แล้วก็ที่สำคัญก็คือเรามีการให้การรับประกันในเรื่องของบริการที่ดีนะครับในส่วนของรุ่น LS 500 WHE แล้วก็ 550 WHE นะครับ หลักๆ เราเจาะ 2 กลุ่มตลาดครับ คือกลุ่มที่เป็น education นะครับ แล้วก็ในส่วนตัวกลุ่มที่เป็น business ครับ ส่วน education เนี่ยจะตอบโจทย์ค่อนข้างชัดเจน เพราะว่ามีการใช้งานต่อวันที่ค่อนข้างสูง การรับประกันเนี่ยเรามีการรับประกันในส่วนของรุ่นที่เป็น LED projector นะครับให้ถึง 3 ปีแบบ on-site pick up ก็คือหมายความว่าลูกค้าเนี่ยถ้าเกิดเครื่องมีปัญหาแค่โทรไปแจ้ง ก็จะมีเจ้าหน้าที่มารับเครื่องนำกลับไปซ่อมและส่งคืนให้นะครับ ที่สำคัญก็คือหลอดภาพที่มีการรับประกันเป็นพิเศษมากกว่าทุกๆ แบบที่เราเคยมีมาคือให้การรับประกันเท่ากับอายุเครื่องคือ 3 ปีนะครับไม่จำกัดอายุการใช้งานครับจริงๆแล้วเนี่ยหลังจากเปิดคือเราเพิ่งจะเปิดตัวนะครับ แล้วก็สินค้าเนี่ยเราจะพร้อมจำหน่ายให้กับผู้ที่สนใจนะครับ ผ่านตัวแทนจำหน่ายชั้นนำทางด้านไอทีทั่วประเทศนะครับ
So for Thailand, right, I think it's still a very young and sexy market for us. The economic, everything, political, still very good. So we foresee there are very high potential for ViewSonic to grow in Thailand market, especially for the LED projector. I think this is a very good product whereby we can penetrate and do as a replacement for the meeting room projection. We, like my presentation earlier, I would expect maybe in 2 years we will need to challenge number one position in projector market in Thailand. Global ranking, now our global ranking, we are top 3 projector in globally, and we overall globally we are also trying to climb up the ranking to be top 2 or top 1 in 3 years time. But I personally more ambitious for Thailand market. So we are aiming to challenge number one position in next 3 years.